เฮ้ยเขินจังเลย ขนาดไม่ได้ live stream แล้วเนี่ย โอเค ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับผม ยินดีที่รู้จักครับผม ผมนัตเตะ เป็นนักผจญภัย ครับ แล้ววันนี้เรา จะมาผจญภัยกันใน Minecraft ในโหมด Hardcore แล้ว ซึ่งแน่นอนว่าผมไม่ใช่ Minecraft ธรรมดาเนี่ย เพราะแน่นอน ผมใส่ mod ไว้333 ตัวด้วยกันนะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมใส่ก็ไม่ได้เปลี่ยนเกมอะไรมากครับ ก็แค่แบบเพิ่มอะไรให้ทำจากปกติเยอะขึ้น แล้วก็ ให้มันดูรู้สึก realistic มากขึ้น ให้มัน smooth มากขึ้นครับ เอาง่ายให้เกมมันไม่ดูโง่แค่นั้นเอง <laughs> เลย แต่ว่าค่อนข้างเยอะนิดนึง โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ โอเค let's go เราจะสร้างโลกใหม่กัน ขอตั้งชื่อโลกว่า อันนี้ โหมด Hardcore realistic หน่อย เอาละฮะ เรามาเริ่มกันดีกว่า ขอให้ไม่เกิดในภูเขาน้ำแข็งแล้วกัน เซโน เอาละฮะ การผจญภัยของเราเริ่มต้นที่นี่ เรามาเริ่มผจญภัยไปพร้อมๆกันดีกว่า โอ้ ผม อยู่ในหมู่บ้าน ลัคกี้ เอา ขออนุญาตเปลี่ยนตัวละคร นะ ตัวละครผมอยู่ไหนครับเนี่ย อยู่ดี มาโกเลม อะไรอะ ไมเนอร์ซู ขออนุญาตปล้นนะครับชาวบ้าน คุณคงไม่ได้ใช้หรอกมั้ง โอ้เริ่มมาก็ได้ของเลย สวัสดีครับทุกคน และนี่คือบ้านของผม สวัสดีครับโกเลม สวัสดีครับลุง ขายอะไร ขายกระดูก โอ้ ขอบคุณสำหรับเอเมอรัล หนังสัตว์ เอ้ย แว่นสวยดีนี่ <laughs> แว่นโคตรเท่เลย อะไร ตรงนั้นเขามีอะไรกัน เฮ้ย เราต้องไปช่วยชาวบ้าน เออมีกำลังมีกองหนุนมีกองหนุน ไม่นะ แล้วเราก็ได้ไอเทมมาใช้ แต่ชาวบ้านเราสูญเสียชาวบ้านไปหนึ่งชีวิต แต่นั้นไม่ใช่ปัญหาของเรา เพราะคือปัญหาของหมู่บ้าน เย้ย อะไรก็คิดเฮ้ยอะไรอะ Explosive proof เก็บวันทีว้าวของดีนะเนี่ยขอบคุณครับขอใส่เลยแล้วกัน กันระเบิด เราจะไม่ตายจาก creeper อยู่แล้ว ดาเมจลด ลง 30% เก็บยาไม่ยาสิเขาเรียกอะไรนะข้าว โอเคแค่นี้พอ เราไม่ใช่ super soldier แบบสตีฟนะฮะ เราเป็นแค่คนธรรมดาเช่นชาวบ้าน เป็นนายคนหนึ่ง นี่ผึ้งตัวเล็กมาก นี่แหละน่าจะโคลน เด็ก เอาไว้กระโดด จับหน้าผาโอ้ย ตาย สภาพแบบ จะดูปักกระบาล นั่นอะไรนะแคมป์ แล้วก็มันจะมีอีกหมู่บ้านอยู่ข้างบนเขาด้วย เดี๋ยวค่อยไปแล้วกัน เฮ้ยบ่อน้ำพุร้อน โอ้หมู่บ้านใหญ่น่ะเดี๋ยวเราไปบ้านเล็กก่อนสวัสดีครับชาวแคมป์ สวัสดีครับคุณคงไม่ตีผมใช่ไหม ขออนุญาตปล้นนะฮะ มีอะไรบ้างกางเกงกับไม้ แนวแล้วกัน เครนเบอรี่ อ๋อ โอเคเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมก็ปล้นของทั้งหมด โอ้ภูเขาหิมะ ว้าว ตอนนี้ผมก็ได้ของ ทั้งหมดจากใน บ้านมาไม่เป็นไร เรามีนวัตกรรมที่เรียกว่าหมู่บ้าน เราก็แค่ไปปล้นพวกเขามา แน่นอนว่าเขาไม่โกรธ <laughs> ฮึบ สวัสดีครับ ขออนุญาตปล้น โอ้ ร้านอาหาร งั้นก็ฝากของกินไว้ที่นี่ก่อน เดี๋ยวเรามาทำอาหารกินกันทีหลัง เราต้องไปดูกันว่า ในหมู่บ้านเรามีอะไรบ้าง หินขนแกะ แต่ผมต้องการเจ้านี่ PowerPoint นี่เมสัน ผม ต้องการสิ่งนี้ เพื่อที่จะเอาไปอัปเกรด เป็น Stone Cutter มือถือ เราต้องการต่อไปคือ Redstone อะไรอะ Dark Nebula เฮ้ย ว้าว เดินบนลาวาได้ ใส่กับ โอ้ มีฟลิน จะว่าไปเราต้องการ backpack ด้วย I need backpack ว่าเราดูสักหน่อย backpack มันทำไงนะ ไม่ใช่ back เขาเรียกอะไรนะ นี่ กระเป๋าขางๆหนัง4เชือก2เชือกเราค่อยไปหาก็ได้ นี่คือ skeleton สวัสดีครับ เขาไม่ต้อนรับผมเลยอะ เนื้อหมู อ๋อ <laughs> 10% โอ้ no ระเบิดตัวแตกแมวดีกว่าอันตราย เราเล่น hardcore ซะด้วย ตาผี คลิป60 extra hard ว้าว มันเหมาะกับผมมาก ผมที่เป็นสาย berserker เป็นฟอร์จูน lucky หินนำโชค Precious thing when break stone โอ้ trinket เพียบเลย ใส่เครื่องรางเหรออันนี้คืออะไรอ่ะ Fortune อ๋อ มันจะเก็บของแล้วได้เป็นบล็อกมั้งนะ trinket เวลาผ่านไปเรายังไม่ใช้ดีกว่า โอเคที่เหลือไว้นี่ โอ้ pickaxe เหล็กขอบคุณครับ แต่เราต้องใช้เยอะเลย ไม่ใช่เรื่องของข้าวดีกว่า โอ้นี่อัปเกรดอะไรอะ Experience Battery ขอ อันนี้แล้วกัน รู้สึกว่า Pickaxe จะเอาไปทำเป็นอะไรได้บ้างนี่ Grabber นี่คืออะไรอะ โด โดเบน โดเบสดัสคืออะไรอะ อันนี้ผมไม่รู้ฮะเป็นไอเทมใหม่ ที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน โอ้ชาวบ้านเขานอนกันแล้ว แย่ละ เรายังไม่มีชุดเกราะเลย เนื้อหมูเหรอ เจ๊เจ๊ ขายอะไรเอ้ยขายดาบว้าวซื้อครับ ขอบคุณมากเอามาเลย มีฝักดาบด้วย โอเคทีนี้ผมได้ดาบละ ดาบแรงซะด้วย อ๋ออ๋อกระตุก เออ ไม่ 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 นี่ไง ออนฮัท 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 โอ้โห ไม่น่าชาวบ้านถูกแคปไปแล้ว เฮ้ยทำไมมันเยอะจังอะ มาทั้งหมู่บ้านแล้วเนี่ย ครับออเดอร์ เราต้องใช้สิ่งนี้ โอ้ ว้าว ไอเทมดีเลย ยังเหรอ อะไรอ่ะ โอ้แต่ละตัว โอ้ my god เฮ้ย มิโนทอร์ วิ่งสิครับ อยู่อะไร ตัวอันตราย แย่ชะมัด ว่าน่ะ ยิงไม่เข้า จะเอ็ดเอง ขอบคุณสำหรับหนังครับ ผมต้องการอยู่พอดี แต่ตอนนี้หิวข้าว โอ้ย มาตกเยอะ ชาวบ้านโดนมอมหมดแล้ว เราต้องไปไหน อะไรอะ ตามังกรวะโอ้โหแต่ประเทศอะไรอย่าง สดชื่น แต่ก็ยังแสบตาไม่หาย คงต้องใส่กลับไปก่อน ไม่งั้นมองอะไรไม่เห็นอะ กลับมาสดใส โอ้ย สมหน้า เปิดไปทำไม สวัสดีครับลุงขายอะไร ขายอิฐเลย ก็อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ เย่ได้แล้วหนึ่ง โอเค ลาพิสเลซูเราจะทำอะไรได้บ้าง ของค่อนข้างดีนะเนี่ย แต่เกราะนี้ฮะ เดี๋ยวไปหาในถ้ำใหม่ก็ได้ ไม่ยากหรอก แต่เก็บไว้ก่อนดีกว่า เพราะตอนเนี้ยมันหายากลุงอย่าขวางสิ โอเคเราได้กระเป๋าข้ามมาละ และยาก็คงไม่จำเป็นอีกต่อไป เพราะเรามีกระเป๋าแล้ว เย่ แล้วก็ใส่นี้ ใส่ของกินลงไป ตอนนี้เราต้องการไข่ โอ้ เซนทอร์และสฟิงค์และ วาคิรี โอ้ชิต เดี๋ยวไปถามชาวบ้านก่อนว่ามี ขายของบ้าง ขายของน่าสนใจ เก็บของธนู นี่ไง ปักดาบ ไม่เอา เดี๋ยวเอาดาบไปขายให้เท่ดี ซื้อปลา อะไรอ่ะอ๋อวอลเกอร์ หนังสือเล่มหนึ่ง ไม่เอาเรามีแล้ว เรามีเครื่องรางที่เดินบนลาวาได้ คิ้ว แล้วก็ที่นี่ ฟ้าเริ่มมืดอีกแล้ว แยกย้ายกันนอน เอ้ย save ตัวเองไม่ทัน ขี่ได้ไหมอะ ฮัลโหลสฟิง เย้ ไม่ใช่สฟิงเขาเรียกนะกิฟฟอน กิฟฟิน โอ้สูงกันนะเนี่ย เข้าบ้านกันดีกว่า ตอนนี้ยังไม่อยากเจอพวกตัวอันตรายเท่าไหร่ สวัสดีครับ มีใครอยู่บ้านหรือไม่ โอ้สวัสดี ก็คือ ไม่มี ไม่มี โอเค แอนเดอร์สัน ขออนุญาตนอนนะครับ